เอ้ย เอ้ย อยู่ตรงถนน
Watch out!
ถ้าตึกเนี้ย
รู้รู้สึกเหมือนมีตัวหนึ่ง เมื่อกี้เมื่อกี้เห็นตัวดำๆวิ่งมา ใครจะวิ่งกลับไปแล้วใครจะไปรู้ มันครบสองเอง เฮ้ย
Watch out! Watch out!
ใช่ใช่ใช่
อยู่ตรง barrier กลาง barrier กลาง barrier กลาง กูลงกูชาร์จ
วิ่งวิ่งแล้ว ตามตามตาม
Watch out!
แม่กูนี่มันกระสอบทรายดีๆจริง
อันไหนแน่
โอ้ยเหี้ยตกใจหมดแม่ง บ้าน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  นี่ใช่ไหม กลับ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  กูกูไปจอดบ้านเห็ดนะกูไปจอดบ้านเห็ดนะ เย้ยเหี้ยควันขึ้นเลย <laughs> กูจะขึ้นมายังไงเนี่ย เดี๋ยวก็เอาไอ้เคปีนไปนะแป๊บนึง เย้ย ควันขึ้นเลย
ผมไปอยู่ผมไปอยู่
หน่วยหน่วยชุบมาแล้ว อมดูสภาพรถกูดิ อ่าฮะ กูยังไม่ได้ยิงสักตัวเลยเพื่อนมาทำไมวะ มาชุบเหรอ ข้างหน้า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 กูชนกูจะชนกูจะชนกูชนกูชนกูชน กูชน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  กูชน น็อกตัวนึง เอ้ หมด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 
หมด
โอ้ยเหี้ยรถกู
โอจีจะทีมเรามันเอาเรื่อง
เหี้ยทีนี้โคตรเถื่อน เฮ้ย
ขับรถเหรอ
หนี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  หลบก่อนหลบก่อนหลบก่อน เฮ้ยติตัวสุดท้ายตัวสุดท้าย เฮียโคตรเถื่อนเลยสัส ยิงหนีแล้วตาย เอาดิเอาดิ เขาเรียกว่าคูล วิ เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะเดี๋ยวนะเดี๋ยวลงมา
Marked a location.
ไปไปไป ยิงผมเลย
เออ
เอ้ย
แค่นั้นนะจบ